โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคนด้าชาวพีบี ชาวบอยแบงค์ชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันเนี้ยผมเนี่ยจะมาแก้แค้นเพื่อนผมนะครับก็คือไอ้ตอสนะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าก่อนที่ผมเนี่ยจะริเริ่มคลิปเนี่ยไอ้ตอสเนี่ยมันมาปล้นผมกับใครรู้ไหมครับ กับแฟนมันไปถึงแฟนใน ไอ ซี นะครับทุกคนก็คือในในเกมเนาะและจากนั้นพอปล้นเสร็จปุ๊บรอบแรกไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าไปปล้นน้องมันอย่าไปปล้นน้องมัน
แคบแคบอันเดียวแคบ
แคปเอ
น้องน้องที่ไม่มีอยู่
ห้าร้อยกล่องซ่อม
จะเอาแคปเอมาให้ผม
เอาเลย
เอาแคปเอมาให้ผมหน่อย
ตอนต้องคืนของคืนน้องมันไปด้วยตอน
เออรู้เร็ว
ได้ เดี๋ยวกูตามปล้นมึงได้มึงมึงมาศึกกูเองนะ
เออ
รอบสองปล้นผมอีกอุ้มผมอีกแต่แต่ไม่ได้แบบห่อนะคืออุ้มแบบขี่ไปเรื่อยของมันอ่ะมันคือมันแบบล้อหลอกอ่ะว่าให้ผมเนี่ยแก้แค้นมันได้เอากูไปกูแค้นนะกูกูบอกก่อนนะ เอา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 
เอาแล้วอีกคนนะคะ
ปล่อยเสา
ช่างช่วยผมดิ
ไปปล่อยมันข้างบนเนี่ย
เฮ้ย
เหม่อแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เฮ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหมอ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 ก็คือคลิปเนี้ยผมเนี่ยจะมาแก้แค้นมันนะครับแต่ว่ารอบเนี้ยผมจะห่อมันจริงๆเลยนะครับทุกคนให้มันแบบขอโทษผมไม่ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปตามล่าไอ้ตอนกันเลยนะครับ ไปไหนวะเอาได้ไงได้ไง กูมาแล้ว
ความลบความเร็วยิงยิงยาง
ได้ รถแม่งแรงจังวะเขือ
แรงดิ เขายิงโดนผมแล้วด่าแต่ผมไม่ลงรถ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ล็อกค่าเข็มขัดไม่รู้อ่ะ
โอ้รถมันแรงจังวะเออมันยิงปะมันยิงอยู่เหรอ
ยิงยิง
เฮ้ยโดนโดน แตกแตก
โดนโดนโดนสวยสวย
แตก แตกไอ้เหี้ย
เวนแตกอย่างเดียวนะพี่
ไอ้มันโดนยาง
พี่พี่ลงไฟพี่ลง
เขือเขือเขือ เคยเพิ่งนะเคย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
คันนี้ใช้คันนี้
ไอ้เขือไปอุ้มคนนั้นดิ
รถยังรถล็อกพี่รถล็อกรถพี่ยัง ใช่เฮียมามาคันนี้มาคันนี้ล็อกรถพี่ด้วย
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้
อุ้ยเขาล็อกเขาล็อกไอ้เฮียเอ้ยซ่อมเลย
อุ้มมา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 
ไปไปไป
ใครเนี่ยคันนั้นอะ
ไม่รู้อะ
ซ่อมดิซ่อมดิ ซ่อมดิเขือซ่อมดิใครอะ ว่าไงครับ
นี่โจรป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใส่นะไม่ใช่โจรเหรอ
อ่าไม่ใช่ครับผมมากระทืบคนครับคนที่เขาทำร้ายผมมาครับก็คือไอ้หัวแดงเนี่ยครับ
เขาไปทำอะไรคนมา
เขาทั้งปล้นผมทั้งบั๊มผมทำทุกอย่างทำทุกอย่างเลยครับ
อืม
ทั้งยิงผมใช่ครับ
ก็เลยเอาคืน โอเคครับสู้ๆนะครับ
ครับผม ขึ้นมา เอ้ยไอ้คือเอาขึ้นมาเดี๋ยวกูอุ้มจริงด้วยกูบอกกันนะอย่าซ่ากูเข้าใจปะ เติมมันก่อน
ใครใครไว้เฮีย
ใครนะ
ใครอ่ะเมื่อกี้
ดูไว้
ใครอ่ะ
ไม่รู้ห่ออะไรบ้างเขือ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เติมว่างก่อนอย่าเติมเลย
เติมเติมไม่ได้เขือ เขือเติมไม่ได้ เขือ เขืออุ้ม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 มา อุ้มอุ้ม
ไปจกก่อนเอาไปจกล้วงก่อนเอาไปจกล้วงก่อน
เขือจะอุ้มจริงเหรอมันจะมันจะเอ๋อไหมเนี่ย
เออไม่ต้องอุ้มหรอกเอาไปแบบปล่อยโซอะ
กูอยากอุ้มอ่ะ
อย่าเลยโดนจับ
ก็กูไม่กลัว
มึงเอาดิฮะมึงอยากอุ้มมึงอุ้มเลยเอา
เออ
เอาเอาเอา
ให้หายไปเลยกูมีบูปิ้นมาดิไอ้เหี้ยมึงเอาดิ
เอาไปบนเขาก่อนเอาไป
มึงเงียบปากแล้วแล้วที่มึงทำอ่ะที่มึงทำอ่ะไอ้สัตว์
เอาไปบนเขาก่อนเฮียเอาไปบนเขาจกล้วงก่อน
เออก็เอาดิก็เอาดิก็เอาดิ
ได้โอเค
เลยเอาเลย
ได้โอเคโอเคได้โอเคโอเคได้มึงท้ากูเองนะ
เออเอาเลย เออท้าเอาดิ
มีดอยากหาย
ได้
มีอยากหายไปเลย
ได้
เหี้ย
ได้ได้มึงพูดเองนะ
มีมีอยากจะปากหลามอ่ะ
อยากปูบูปิ้นอยากหายอ่ะ
ได้ โอเค
มีบูปิ้นเป็นสิบเลยเหี้ย
มีเยอะปะเขือมีเยอะปะ
อย่างเยอะอะเอาหมดอะ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่มีแต่กาชาไอ้เหี้ย เขือพอไหม
กูไหลเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เขือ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  ไอ้เขือไอ้เขือเฮ้ยกูห่อขวผิดเอาที่ห่อมาดิ
ฮะ อยู่ไหนอะจดอยู่ไหน
กูห่อแล้วกูห่อแล้วเร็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 ว ไอ้เขือปิดดิ ไอ้เขือเร็ว ไอ้เขือ เหี้ยโง่ ตำรวจมา
เบลมึงตายเหรอ
ไม่ใช่
มึงตายเหรอ
เร็วๆตำรวจ
โอ้กูอยากหายจัดให้กูทีดิเฮียบูปิ้นกูอะ
หายว่ะ
ไอ้เฮียสามสิบเก้าทีล่าให้ข้างล่างให้เอ๋อนะ
ได
เฮีย
้
เฮียเฮียอย่าขึ้นอาวุธใหม่อ่ะเฮีย
ได้โอเค แล้วกูเอาเออจริงด้วย
เฮียเฮียเฮียอยากได้ตีสกรูใหม่อ่ะ เอ บี อ่ะอยากลองตีเองอะเฮียมีกุญแจแดง ดูยังบอกไม่หายหรอกไอ้คิงลากอ่ะ
ได้มึงท้าทายกูนะ
เออกูท้าทาย
มีมีบูกันใช่ไหมกูเอาหายจริงนะ
มีเออเอามาเลย
ได้โอเค ได้โอเคได้ มึงท้าทายกูเองนะ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดผมไม่กดจีนะพี่พี่กดเลย
กดไปเลยกดไปเลย
อ๋อมึงท้าทายกูใช่ไหมว่าไม่กด จีได้โอเค
ลากเป็นเปล่าเอ้ยลากไม่เป็นก็ปล่อยทิ้งน้ำไป ลากไม่เป็นก็ปล่อยทิ้งน้ำเถอะให้หมอมาช่วยเถอะเฮ้ยปูปิ้นอยากหายไอ้เหี้ยลากไม่เป็นก็ปล่อยทิ้งน้ำเถอะ ไอ้กระสอบ รอบนี้หากูเอาอ่ะ
เฮียไปไปแบบขึ้นเขาลงห้วยก่อนไปจอดนิ่งๆอย่าอย่าขับเยอะ
ซ่อมไหมเขือ
A few moments later.
เขือไปเขือ
ไปไปอีเตโลวกวก
เฮ้ย อะไรอะเขือทำไมกูเด้งออกจากรถอะ
กดเอฟ
อ่า
สองเปล่า
หลายเอา
ซ้ำแต่จะลากไอ้เหี้ย ไปลากไหนอายเขาวะเนี่ย
เออ เคยลากเคยลากเอ๋ยยังเหรอครับ
แล้วครับผม เอาแล
อุ้ย
เอ้ยมาแล้วว่ะ
้ว
ไอติมมาแล้ว
วิ่งงอวิ่งงอมันเหนียว ไม่ไหวก็ปล่อยไม่ไหวก็ปล่อย สภาพมึงอะนะลากได้แค่ทิ้งน้ำก็ลงเขาแค่นั้นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
สภาพคนอย่างมึงมันลากพวกกูเอ๋อกันเหรอวะฮะ
เขือไหวปะ
ไว้ไว้
ไม่ไหวไม่ไหว
แม่หวา แม่หวากับ
ไอ้จอดวางศพแล้วก็ปิดไฟหน้ารถก่อน
จิบ ไปโรงพยาบาลไอ้หมอไอ้เขยยาหมอฉลาดขอร้องไอ้สัตว์
<laughs> เอากลัวกลัวหายเหรอ
ไม่ได้กลัวก็เอาดิถ้าทำได้ก็ให้ล้านหนึ่ง
ติว
A few moments later.
กูว่าปล่อยเบลไหมเอาแต่ตอนไหมเขือ
จะได้ง่ายนะ
ใช่เอาปะ
ต้องปล่อยทิ้งไว้บนเขาอ่ะ
เอาปะ
หาทางกลับเองอ่ะ
เอาปะเอาปะ
เอาดิเอาดิ
ใช่มันจะได้ไปกดเคสไงไอเบลอะเราเอาไอตอนเอ๋ยคนเดียวดีกว่า
อะไปไป
มึงไอเบลมึงมึงไปบอกมึงไปบอกเขาเลยนะว่ากูโดนลากถ้ามึงกันนั้นแล้ว
เออมัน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 จะคงไม่มีอีกนานอ่ะก็จะมีคนมารับอ่ะ
เอาดิมึงก็ปล่อยมาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเฮียจอดดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอดจอดปล่อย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 เร็วเร็วเร็วปล่อยแม่ตรงนี้
ไอ
เอ้
เร็วเร็ว
ไอเบล
ยเอ้ยเอายาเข้าตัวกูด้วย
เร็วเร็ว
ไอ
เอ้ย
ไอเบลไอเบลไอเบลบอกพี่ด้วยนะว่าพี่โดนลากห้าหนึ่งเก้าเก้าหกเด้อ
เอ้ย
ล็อกรถรถปลดล็อกรถ
ได้พี่ได้
ปลดล็อก
บอกกูโดนลาก
เฮ้ยมันไม่มันมันไม่ได้กดกด
เออห้าหนึ่งเก้าเก้าหก
เอาเฮ้ยเฮียปลดล็อกรถกูขึ้นรถไม่
เอฟ เก้าเฮ้ยเฮ้ยกดกด
เรียกเกมไป
ได้
เฮ้ยเอฟ
แล้วกูเรียกเกมไปแล้ว
เก้าเอฟ เก้าเอฟ เก้า เอฟ เก้า เอฟ เก้า F เออ เอ้า มันไม่ได้ล็อกเขือ
มาขึ้นมา
กูขับเองกูขับเองกูขับเองไป
เอาทิ้งไปสิศพนั้นน่ะ
ไป
เอาทิ้งศพนั้นไปสิ
เอาปล่อยไอ้ปล่อยดิเฮ้ย ไปฝั่งนู้น เอาเฮ้ยเอาเขือ ได้ไอ้ที่นี่ท้าทายอำนาจมืดไอ้สัตว์
เฮ้ยยังไงก็ไม่เอ๋อหรอก เออเอาให้หายนะไอ้กระสอบ
ได้ครับ ได้ครับผม จัดให้ครับ
ครับ
โอเคครับ
อยากหายอ่ะ
เออได้หายได้อ่ะแล้วกูบอกกูยังไม่จบด้วยนะเหลือเมียมึงอีกคนนึง กูพูดแค่นี้แหละ เออร้อยเปอร์เซ็นต์กูพูดเลยนะเออร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เออ
นั่นแหละรู้นะจอดจอดใต้รูนะจอดนิ่งๆเลย
เออร้อยเปอร์เซ็นต์กูพูดเลยนะเออร้อยเปอร์เซ็นต์เออร้อยเปอร์เซ็นต์ กูจะให้มึงกูจะให้โอกาสมึงขอโทษกูอีกทีนึง
ไม่
งั้นมึงเออนะเอายังไง
ไม่
ได้
กูให้โอกาสมึงแล้วนะตานะ
ไม่
กูให้โอกาสมึงอีกรอบนึง
บอกว่าไม่ไง
โอเค มึงเลือกเส้นทางของมึงเองนะ
อืม
กูให้มึงพูดอีกทีนึง ขอโทษ เฮียหมัดสุดโหดและโหดมาก กูเอาเออจริงนะ
ไอเห็บหมัด
โอ้
ไอสัตว์นรกชาติหมามาเกิด
โอ้โห
กูอยากหาย
โอเคโอเค โอเค โอเค โอเค
ถ้ากูไม่หายกูนอนไม่หลับ
โอเคโอเคโอเคมึงพูดเองนะ
และกูเกลียดมากด้วยไอ้ไอ้คนที่หักหลังกูอะน้องชายที่กูไว้ใจ
โอ้ พี่ผมผมโดนจ้างมาครับพี่ตอนครับพี่ เฮ้ยกูบอกให้จอดนิ่งๆตรงนี้หล่อเคสน่ะน่ะ มึน
มึงไม่เห็นตำรวจอยู่ข้างหลังนะไอ้ควายเขาปิดหวอไอ้โง่เหี้ยมึงไม่เห็นหรอเขือไอ้ควาย
ได้เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เห็นเคสไอ้สัตว์เออชิบหายไอ้เหี้ย กูบอกไงนะเออแน่ไอ้เหี้ยเนี่ย กูให้โอกาสมึงแล้วนะตอนนะ กูให้โอกาสมึงแล้วนะ
ไอ้ข้างหลังไม่หนักใครวิ่งมาวายเอเอมาแล้วนะข้างหลังมึงอะ
ไหนหรอไหนหรอ
ไหนว่าเขือไม่เห็นมีเลย
ไม่มีนะ เอาเฮ้ยเฮียเอา เอาลอดช่องไปดิเฮีย
มันรอดไม่มันรอดยากมันรอดง่ายมั้งรถมันอื่นเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย
สัตว์เลย
รถไม่โคตรอืดอ่ะ
พอมาเร็วพอมา
ไหนวะ ยายเห็นปะ
ไม่เห็นนะ ซ่อมรถเถอะซ่อมรถ
ไม่ไม่ไป
ลงลง
พอ
กูให้โอกาสมึงพูดแล้วนะ
กูไม่พูด
สรุป มึงจะขอโทษกูไหม
ขับรถยังโง่แต่โทษรถอื่นบัดเอ้ย
คุณเขินได้ยินปะ เคยได้ยินปะ
ไม่ดีนะ
ขึ้นขึ้น
ย้ายเขาย้ายเขา ไปไปไปเนียนกับคนที่เขาเก็บไว้นั่นกันก็ได้นะจุดข้างล่างอ่ะ แต่ทางเข้าก็ได้เข้าไปในทางทางเข้าอ่ะยังหลบ จี พี เอส
ฮัลโหล ตอสจะเอายังไง <coughs> ตอสจะเอายังไง ตอสกูถามว่าจะเอายังไงขอโทษกูไหม
ก็กูอยากหายทำไม
เหลือกี่นาทีแล้วตอส
กูไม่บอก
มันเอ๋อจริงนะเนี่ยมันเอ๋อนะเนี่ยเขือ
ก็กูอยากเออ
กูจะให้มึงขอโทษกูอีกรอบนึง จะขอโทษกูไหม
คนดูจะให้ผมไปขอโทษมันเนี่ยนะผมไม่เอาหรอก ยอมหายดีกว่าให้บู
โอเค โอเคโอเคโอเค ได้โอเคโอเค
แล้วกูจำด้วยว่าน้อง น้องกูทำอะไรกับกูไว้
เค เค
รู้แล้ว
เค เคตอส
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนจะไม่ใช่ฮอนี้ปะ
หอหอนี่นี่แหละมันเขาไม่เอามาบิน รีบไปรีบไปจากตรงนี้อย่าอยู่ตรงเขา หอมันบินสูง
กูก็กูก็โหดเหมือนกันนี่ว่าเขือ
เขาหลุดไปแล้วเห็นไหมนะเขาแคสออกไปแล้วนะเขาออกไปแล้ว
โอ้ยเฮียควย ไอ้เฮียไอ้เฮียเออนั่นน่ะเออไอ้คือไอ้เขือเออนั่นน่ะ
<laughs>
กูพูดจริงนะว่าเออจริงนะ
เออดีรออะไรอ่ะ
โอ้ยเฮีย เออนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยเออนะกูพูดเลย ได้แล้วกูไม่จบด้วยเรื่องนี้กูไม่จบด้วย
เจ๊ประมาณสิบกว่านาทีเองอ่ะ
ใช่เหลือแค่เหลือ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 นิดเดียวอ่ะไม่เกินยี่สิบอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าใช่ปะเออเหมือ
ไอ้นั่นตำรวจมันช่วงนี้ดึกแล้วมันดึกแล้วไงตำรวจอาจจะน้อย
ไอ้เฮียแคสไอ้เฮียเอ้ยเอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ เห็นตำรวจปะ
เอ็กโซพี่กลัวอะไรล่ะไม่จบ
เออ มึงแกล้งบอกดิไอหาเพื่อนให้ผมหน่อยให้ให้มันนั่งหา
พ่อครับ
ตำรวจทำอะไรครับเนี่ย อุ้มเอ๋อปะครับ
มามาขับไปเรื่อยครับตอนนี้
อุ้มอุ้มเอ๋อใช่ไหมครับ
ไม่เหรอครับ
อุ้มเอ๋อใช่ไหมครับ
มาคุณเห็นเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อรถรุ่นอะไรอ่ะ
รถรุ่น ซี แปด ครับ สีดำครับแต่ไม่ใช่คันนี้นะ ดูนะครับทุกคนไอตะไม่ขอโทษครับแต่ดิสหนีครับ ดูนะครับ งั้นเออแน่ผมพูดเลยเออร้อยเปอร์เซ็นต์ฟอร์มหลุดเชื่อผมไหมฟอร์มหลุดเนี่ยอาการเนี้ยฟอร์มหลุดผมรู้เลยฟอร์มหลุดกลัวนะกลัวอาวุธหายมือสั่นอ่ะผมพูดเลยมันมันกลัวจริงๆผมว่ามันกลัวจริงๆแต่ว่าใจผมอะผมอะจะไม่ได้เอามันเออหรอกเว้ยก็จะเหลือแค่ประมาณสองนาทีอะผมก็ชุบมันเว้ย แต่ถ้าผมโดนจับผมโดนจับจริง ผมบอกก่อนนะครับว่ามันยังไม่จบนะครับทุกคน ผมจะอุ้มเอ๋อแฟนไอ้ตอสด้วยแล้วก็ตัวมันด้วยสองคน ผมจะต้องให้มันขอโทษผมให้ได้โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ